สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเผอิญวันนี้ผมผ่านมาที่วัดศิมาลัยทรงธรรม อยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องทางขึ้นเขาใหญ่ กิโลเมตรที่ 12 ถนนธนรัตน์นะครับ เห็นว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามมาก ด้านบนนั้นก็คือเป็นวัดนะครับ แล้วก็ประดับไฟสวยงามฮะ มีความงดงามด้านพุทธศิลป์นี่เรามากลางคืนสวยขนาดนี้ไม่ทราบว่ากลางวันจะสวยขนาดไหน แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าศาลาของหลวงพ่อรวยปสาทิโก หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ซึ่งก็เป็นกัลยาณมิตรท่านเป็นเพื่อนกันนะฮะเป็นสาธมิกกัน แล้วก็เป็นรูปหล่อให้คนมากราบไหว้น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะจากลานตรงนี้ที่เห็นด้านหน้าที่รถจอดอยู่เนี่ยเป็นศาลาบุญของทางวัดนะครับ มีรูปหล่อมีพระให้กราบไหว้บูชา มองไกลๆแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ในช่วงสว่างๆนะครับ ผมจะแวะมาถ่ายให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งเห็นไกลๆนั่นคือรูปหล่อของหลวงพ่อคูณปริสุทโธซึ่งทราบมาว่าด้านในนั้นบรรจุเกศาหรือว่าเส้นผมของหลวงพ่อคูณไว้ด้วย พรุ่งนี้จะสวยงามขนาดไหนติดตามชมในคลิปนี้ ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยรวยคูณรวยทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุ